ครับ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้พาเจ้าโชคนะครับ โชคนำชัยนะครับ มาเผด็จศึกสาวแม่นาง ติดตามกันเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย จวดโชคจวด โชค เทื่อเดียวเลยโชค เทื่อเดียวเลย หนึ่งในสมาชิกของเริงชัยฟาร์มนะครับ เจ้าโชคนำชัยนะครับ บ่ค่อยได้ออกคอกเลยพี่น้องเอ้ย จ่อยเบิดงัวก็ได้ คาแต่โรค หันมาแล้วโชค หันมาแล้ว โอ้ ดอกแรกนะครับ เทื่อแรก โอ้ แม่ถิ่มดากครับ บ่ได้ซ้ำ เบิ่งกันยาวๆ ครับ ซึก เรียบร้อยครับ คาเกดี
โอ้ หลังโกงเลยว่ะ
สำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจ <laughs> แม่นางนะครับ เรียบร้อยครับ ครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับ ติดตามกันต่อไปอีกคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะนำเสนอคลิปดีๆ พี่น้องได้เบิ่งครับ